เมื่อปีพุทธศักราช 2525 ตำบลชัยมงคลได้แยกจากตำบลหนองจบก และตำบลโพกลาง โดยได้รับประกาศกระทรวงมหาดไทยให้แยกเขตการปกครองเป็นตำบลชัยมงคล เมื่อวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2539 ได้รับการยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลชัยมงคล ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย และตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 ได้รับการยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลชัยมงคล จนถึงปัจจุบัน เรามีเขตพื้นที่รับผิดชอบ 60.18 ตารางกิโลเมตร ประชากร 9,128 คน เขตติดต่อตำบลชัยมงคล ทิศเหนือติดต่อกับตำบลหนองจบก และตำบลโพกลาง อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ทิศใต้ติดต่อกับตำบลธงชัยเหนือ ตำบลโคกไทย อำเภอปักธงชัย และตำบลพลับพลา อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา และตำบลท่าอ่าง อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลสุรนารี อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา การบริหารงานของเทศบาลตำบลชัยมงคล ประกอบด้วย ฝ่ายบริหาร นำโดย นายสมโภชนามประสิทธิ์ นายกเทศมนตรีตำบลชัยมงคล ร้อยตรีแสวงกล่ำเสถียร รองนายกเทศมนตรีตำบลชัยมงคล นายสมชายนาคใหม่ รองนายกเทศมนตรีตำบลชัยมงคล พันตำรวจโทวิจารณ์วิจิตรจริยา ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายสมพรกุลบุญ เลขานุการนายกเทศมนตรี ฝ่ายนิติบัญญัติประกอบด้วย สมาชิกสภาเทศบาลจำนวน 12 ท่าน สมาชิกสภาเทศบาลเขตที่ 1 สมาชิกสภาเทศบาลเขตที่ 2 นำโดยนายจำลองงีเกาะ ประธานสภาเทศบาล นายชลอภาขุนทศ รองประธานสภาเทศบาล นายจักรภพเดชสุขพงศ์เลขานุการสภาเทศบาล ฝ่ายข้าราชการประจำ นำโดยว่าที่ร้อยโทวรชัยวุฒิสารสกุล ปลัดเทศบาล นายจักรภพเดชสุขพงศ์รองปลัดเทศบาล กำกับดูแลการปฏิบัติงาน 5 ส่วนราชการและ 1 หน่วย ประกอบด้วย สำนักปลัดเทศบาล กองคลัง กองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองการศึกษา และหน่วยตรวจสอบภายใน ชัยมงคล พื้นที่แห่งความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเกษตร ซึ่งเป็นหนึ่งในไม่กี่ตำบลของเขตอำเภอเมือง ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่การเกษตรเป็นอันดับต้นๆของจังหวัดนครราชสีมา ตำบลชัยมงคลเป็นชุมชนกึ่งเมือง กึ่งชนบท ทำให้ในพื้นที่มีผู้คนและวัฒนธรรมที่หลากหลาย แต่ยังคงเอกลักษณ์ด้านความเป็นอยู่ ภาษาพูด ความเชื่อและประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม เช่นทำนา ทำไร่ และเลี้ยงโคกระบือ เมื่อว่างจากการเป็นเกษตรกร ชาวบ้านมารวมกลุ่มเพื่อทำอาชีพต่างๆ เช่น กลุ่มวิสาหกิจชุมชนธนาคารโคกระบือ เกษตรไร้สารพิษ กลุ่มเย็บผ้าเสริมรายได้ กลุ่มเลี้ยงไก่ชนพื้นเมืองและไก่สวยงาม กลุ่มปลูกพืชสมุนไพร กลุ่มสานตะกร้า กลุ่มประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์ และศูนย์การเรียนรู้เกษตรแบบผสมผสาน เทศบาลตำบลชัยมงคลได้จัดการศึกษาระดับปฐมวัย โดยจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กภายใต้สังกัดจำนวน1แห่ง มีชื่อว่า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลชัยมงคล มีพื้นที่ประมาณ 1 ไร่ ตั้งอยู่ด้านหลังอาคารสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลชัยมงคล และในเขตพื้นที่ตำบลชัยมงคล มีโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต1จำนวน2แห่ง ได้แก่ โรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบศิลป์วิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านหนองไทรโรงเรียนบ้านหนองพลวงใหญ่ ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านหนองพลวงใหญ่ โดยสถานศึกษาทั้งสองแห่ง เปิดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้น ในเขตพื้นที่ตำบลชัยมงคลมีศาสนสถานจำนวน 8 แห่ง ดังนี้ วัดใหม่อ่างห้วยยาง หมู่ที่ 2 บ้านบุตาล วัดหนองพลวงใหญ่ และวัดภูเขาทอง หมู่ที่ 3 บ้านหนองพลวงใหญ่ วัดป่าหนองปลิง หมู่ที่ 4 บ้านหนองปลิง วัดชัยมงคล หมู่ที่ 5 บ้านหนองไทรสำนักสงฆ์โกรกตะเคอหมู่ที่ 1 บ้านชัยมงคล สำนักสงฆ์หลวงปู่โชค และที่พักสงฆ์พระศาสนโสพล สาขาวัดสุทธจินดาวรวิหาร หมู่ที่ 3 บ้านหนองพลวงใหญ่ ศูนย์ฝึกอบรมและวิจัยทางการเกษตร ร้อยไร่ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เปิดให้เข้าชมนิทรรศการดอกไม้สีสันสดใสนานาพันธุ์ในช่วงฤดูหนาวตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงมกราคม สวนสัตว์นครราชสีมา ในพระบรมราชูปถัมภ์สังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีขนาดพื้นที่ 545 ไร่ ลักษณะเป็นแบบซาฟารี โดยสัตว์ป่าทั้งหมดอยู่ในความดูแลกว่า 1,800 ตัว อ่างเก็บน้ำห้วยยาง เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก ตั้งอยู่ในพื้นที่ของ2ตำบล ได้แก่ ตำบลชัยมงคล อำเภอเมืองนครราชสีมา และตำบลธงชัยเหนือ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา เป็นแหล่งรวมความอุดมสมบูรณ์ ผู้คนนิยมมาพักผ่อนหย่อนใจ ตำบลชัยมงคลมีตลาดสด2แห่ง ได้แก่ตลาดพูนอนันต์ ค้าขายทั้งอาหารสด แปรรูป และปรุงสำเร็จ ตลาดซิมพลาซ่า ซึ่งนอกจากจะเป็นแหล่งค้าขาย ยังเป็นแหล่งรวมของผู้สังสรรค์ยามค่ำคืน ทั้งหมดนี้เป็นรากฐานในการดำรงชีวิตของชาวบ้าน และเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาตำบลชัยมงคล ให้เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง หนึ่งในอำเภอเมืองนครราชสีมา เราจึงผลักดันให้การพัฒนาเป็นรูปธรรม จนเป็นที่ยอมรับจากประชาชน รวมถึงหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ซึ่งเป็นบทพิสูจน์ของการทำงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และมีเป้าหมายในการพัฒนาชุมชนให้ก้าวหน้า ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ชัยมงคลเป็นตำบลน่าอยู่ การบริหารจัดการโปร่งใสมีศักยภาพ ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา